สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เลหมวกกันน็อกไทยให้เพื่อนเพื่อนเลครับ เพิ่งซื้อสั่งเลคืน ว่างเจ้าตอนเที่ยงของติ้งเลยส่งอย่างเร็วเลย ของเพียว นูลูกเก้าครับ ลูกดำมันตอนสมัยกีเวฟนี่ตอนได้ซื้อรถไม่ซื้อที่ส่วน แล้วก็นี่ เพิ่งซื้อ อย่างร้อยพี่หลวง อืม ไม่เฮ้ย ผมขี่เวฟ ผมไม่ใส่หมวกสาวๆไม่ใช่หันมองพอผมใส่หมวกตอนนี้ผมขี่เวฟ เขาหันมองไอ้ยา ไม่อยากอีเล่ง ราคาใบนี้ สองพันสี่ ได้สติกเกอร์ได้ไอ้นี่มากัน แล้วก็ ใบเซ็ตบิน ราคาสองพันสี่ สุดเบิร์นอย่างสวยพี่ล่วง ใส่หมวกนี้ ขี่พวงข้างคนก็หันมองครับผมรับประกัน มีรูสองรู รูหลุมข้าวนี่ บนหัว และตรงที่ข้าง เปิดเละข้างใน ทีแรกผมซื้อมาผมไม่ใช่รู้ว่ามีไอ้นี่กัน ผมไปให้ให้เพื่อนเลหมวกไม่ไปโมเพื่อนนั้นว่ามีนี่ผมไม่ใช่รู้เรื่อง มีเว้นในครับ สุดเบิร์น ข้างในครับ มีหมอก็เรียบร้อยเลย มีใส่ ลำโพงหูฟังอะไรได้กันด้วย ไม่ธรรมดา สุดๆ เพื่อนๆที่อยากได้หมวก ผมแนะนำนะ แนะนำ แบบนี้เพียวครับ มีหลายซี่หลายแบบ ไอ้นี่ตัวตัวไม่ตัว ตอนส่งท้ายปีใหม่เอ๊ะส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เลย สุด แม่โอ้ย ผมผมเอาไปลองแค่แล้ว ลูกเก่าลูกนี้ของผม เวลาหั่นเลยรถแบบ เหมือนหัวตีมุ่นนะพอได้ลูกนี้ปั๊บโอ้ มันเป็นเพื่อผมอธิบายไม่ถูกแล้วเลย มันไม่โตล้มมัน อ่า มันเข้าลมลมมันไล่ หัวไม่โยกไม่เยก เพื่อนๆสนใจ ซื้อได้เลย เลยในเฟซนะเขียนเขียนในนี้ R E A L จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกำลังใจให้ผมอีกพอได้มีตังค์ผ่อนรถ เชียบ